เม็ดมันก็สิไหลลงนำเสียมเนี่ย สวัสดีครับผม พ้อกันแล้วนะครับเขยอีสานพอกะเทิ้นครับมื้อนี้เขยอีสานสิพา อั่นมาปลูกบักถั่วครับ นี่ครับ มาเบิ่งอั่น อุปกรณ์การปลูกของเกาหลีครับ สะดวกสบายครับเนาะ นี่ครับ เดินเราก็เทถั่วใส่ไปในนี้ นี่ครับถั่วถั่วเกาหลีครับถั่วดำ บ้านเราก็มีครับถั่วดำเนี่ย แต่ว่าเม็ดบ้านเขาเจ้ามันเม็ดใหญ่ครับ นี่ครับเทลงไป มันสิมีอั่น กลไกมันอยู่ข้างในนี่ครับ ยามเราเสียบเดี๋ยวมันสิลงเองเพราะตัวนี้เป็นเป็นเป็นตัวดันครับเนาะกดกดแล้วก็ตัวนี้มันสิลง
ลงสาม
มัน มันสิออกทีละสามเม็ดมันจะมีอั่นเฟือง เฟืองอยู่บ่อนนี้เฟืองอั่น จากถั่วนี่นำเนาะถั่วนี่มันไหลลงมา แล้วมันก็สิเข้าตัวนี้ครับ
เต็มเลยเฮ็ดไปเลย
มันบ่ได้ลงหลายครับมันลงทีละสามทีละสองทีละสาม
นะพี่เพชรให้เบิ่งสาธิต
นี่ครับ ค่อยๆนะ นี่ครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ อันอันตัวนี้มันสิเป็นอันตัวดันอันในลงเห็นบ่ครับ มันลงทีละทีละสองทีละสามครับ แล้วตัว ตัวนี้ที่ผมว่าตะกี้มันสิค้ำแล้วก็ตัวนี้มันสิลงครับตัวอันตัวเสียมมัน เม็ดมันก็สิไหลลงนำเสียมเนี่ย นี่ครับ ยาวครับ นี่ครับปลูกตั้งแต่แก่แล้วครับ เมื่อวานขึ้นอันลักพริกอยู่ฝั่งพู้นครับอยู่ไกลๆพู้นครับ ไปครับ ที่นี่ เราสิมาปลูกกันครับ นี่ครับ อุปกรณ์ครับ คนละอันครับ คน ไปแล้วผู้หนึ่ง ไปครับ เอาที่มาปลูกกันครับเนาะ นี่ครับ นี่เขาก็กะเอาเลยครับ ครับมันก็สิไหลลง ในมันสิอยู่นี่ครับ อยู่บนอันเสียมมันครับเนาะ แล้วก็กะช่วงเลยครับ กระแทกลงไปมันก็สิไหลลงอีก นี่ครับ ไวครับ บ่ต้องไปอัน หยอดทีละเม็ดทีละเม็ดอันคือบ้านเฮาเนาะ บ่ว่าแต่อุปกรณ์การปลูก อิหยังของเขาแต่ละอย่างครับ ทันสมัยขนาดครับ มันเฮ็ดให้บ่ปวดหลัง เสียงคือจั่งอันไกปืนครับมันสิลั่น ลั่นเป็นอันตัว ตัวงับ ตัวงับตัวเสียมเนี่ยครับ เป็นสปริงดึง ไวครับคราวเดียวแล้วครับสวนใหญ่ๆ เมื่อเช้าไปปลูกเขยอีสานไปปลูกแล้วครับ แต่บ่ได้ไปถ่าย มื้อนี้ยังอีกสวนยังสวนสุดท้ายครับก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งครับ ลมแรงครับมื้อนี้ พายุเข้าหรือจั่งใด ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยนึงเพราะว่า กระแทกครับเนาะ ใส่ถั่วหลายเกินครับ ก็เลย บ่ลง นี่ครับเนาะเดี๋ยวเขยอีสานสิ ถ่ายเบิ่งครับอยู่ข้างในมันมันสิเป็นอัน มันสิเป็นแกนครับเนาะเป็นเป็นร่อง เห็นบ่เนาะ กล้องบ่โฟกัส มันสิเป็นแกนร่อง มันรองรับกับหมาก ที่เป็นหมากครับเนาะ นี่ครับ อุปกรณ์การหยอด เห็นเนาะ หยอดข้าวโพด ถั่วดิน แล้วก็ อิหยังก็ พวกถั่วเหลือง ชนิดที่เป็นเม็ด ที่บ่ใหญ่เกิน เกินจากอันตัวนี้ครับเนาะใช้ได้ครับใช้ปลูกได้ ลมแรงครับ ขอโทษขออภัยนะครับอาจสิเว้าบ่ค่อยได้ยินครับเนาะ ลมแรงครับมื้อนี้ เมื่อวานก็ลม พายุเข้าหรือจั่งใดบ่ นี่ครับมันก็ไหลลงทีละทีละสาม โอ้นั่นตะเกียครับตะเกียอยู่คนละข้างครับ แกอยู่พุ่นครับ 사모님 안녕하세요. นี่ครับแล้วแล้วครับ ฝั่งนี้เป็นข้าวโพดนะครับเนาะ ลมดีครับมื้อนี้ ดีขนาด ดีเกินครับ จนว่า เว้าบ่รู้เรื่องเลยครับ เอิ้นกันจนว่า บ่ได้ยินครับลมมันแรง อากาศมันดี ลมเย็นแรง ภาคอื่นอาจสิร้อนเนาะแต่ภาคอยู่ภาคเหนือนี่อากาศสิดีครับ เย็น ยามมันค่ำๆนี่ประมาณหกโมง หกโมงแลงก็เย็นแล้วครับเย็นมาทางนี้เราหนาว ภาคกลางภาคอื่นก็อาจสิร้อนนำเนาะ สิบ่คือกัน คืออีสานก็อยู่อยู่นำตะแกนี่ก็อยู่โดนแล้วครับ เฮ็ดอยู่ส่ำนี้ล่ะครับผมก็อยู่นำเถ้าแก่ครู่เดียวครับ แต่กี้ก็มีคนอยู่นำอยู่แต่ว่า เขา เถ้าแก่ว่าเถ้าแก่บ่ขึ้นเงินเดือนให้ครับก็เลยเขาก็เลย ออกเนาะ เขาไปหาเฮ็ดงานรายวันกับอาร์ไบต์รายวันครับเนาะ สิได้หลายกว่าเฮ็ดงาน อั่นเป็นเงินเดือนครับ ก็มักไผมักมันครับเนาะ เขยอีสานก็มักอยู่นำ นำสวนจั่งซี้ครับเนาะ เพราะว่างานอาร์ไบต์มันอั่น มันอั่น มันต้องลุกแต่ดึกครับ อยู่กับเถ้าแก่นี่ก็ เฮ็ดงานมีแต่หกโมงบางมื้อก็เจ็ดโมง แปดโมงก็มีครับ ยามเลิกก็ประมาณ ห้าโมงหรือห้าโมงครึ่งบางมื้อก็หกโมงแล้วแต่เลาสิให้เลิกครับเนาะ งานดีงานสบายครับอยู่นี่ครับ อยู่ อยู่นี่ก็มีผมคู่เดียวครับอยู่นำเถ้าแก่ได้โดนที่สุด ก็ เถ้าแก่ก็ต้องการคนอยู่ครับ คันอยากมาเนาะ งานอยู่นี่ สบายครับ งานเลาหลายครับ ปีนี้เถ้าแก่อายุหลายแล้วครับ บ่คือก่อนก่อนแต่แต่แต่กี้เลาเฮ็ดเวียกหลายครับเวียกหลายกว่านี้ครับ งานหลายเพราะเดี๋ยวนี้เลาอายุหลายแล้วเลาก็บ่ค่อย งานปานใดครับ บ่ค่อยแคล่ว แต่กี้ก็ว่าเพิ่นแคล่วล่ะครับแต่ก็บ่ปานใดครับมันก็บ่คืองานอาร์ไบต์ครับ งานอาร์ไบต์หนัก หนักกว่าอยู่งานสวนนี่เนาะ มื้อนี้ก็เขยอีสานก็ สิขอตัวลาไปก่อนครับเฮ็ดงานนำเนาะ ก็ยังอีกบ่จักคองครับสิแล้วครับ ก็ขอบคุณทุกซับ ขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับผม ครับมื้อนี้เขยอีสานก็ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ นี่ครับ ลาพี่น้องเนี่ย เป็นไดสบายบ่ งานปลูกนี่ แนวปลูกสบาย ปลูกง่ายครับ
มันถ้ามันหินหลายเนาะ
ประเทศอันนี้มีแต่หินครับ
เฮ้ยเห็ดนี่น่ะ มันบ่มี
อ่าก็ หลายเทื่อครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ